ชูวิทย์แฉก่อนใครพฤติกรรมจิบไวน์อับยามีนักการเมืองชอช้างคุ้มกะลาหัววิ่งช่วยสุดพลัง
ขยายความชอช้างนี่ได้ไหมคะว่าเป็นใครนายตำรวจหรือว่าเป็นใครที่ให้
นักการเมืองครับ วงจรของนายปอเนี่ยอย่างที่ผมโยงเมื่อกี้เนี่ย ผมถามคุณว่าไอ้รถหรูเนี่ย ชาวบ้านมีปัญญาซื้อผมยังไม่มีปัญญาซื้อเลย ผมยังขี่ แคมรี่อยู่เลย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาซื้อเนี่ย เกินครึ่ง ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เกินครึ่งนั่นแหละเป็นนักการเมือง นายคนนี้มันใกล้ชิด พัฒนาตัวเองมาใกล้ชิดนักการเมือง
จะเรียกว่าผู้มาก่อนกาลได้หรือไม่เมื่อข้อมูลที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาแถลงข่าวเมื่อ3ปีก่อนเกี่ยวกับการตายคดีแตงโมนิดามันแม่นเหมือนกับตาเห็นมีหนำซ้ำเหตุการณ์หลายๆอย่างยังคงวนเวียนตามข้อมูลที่ชูวิทย์ได้เคยพูดเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องการโกหกพูดไม่จริงของคนบนเรือและพฤติการการใช้ยาเสพติดที่ถูกขุดคุ้ยเอามาแฉกันในวันนี้และถึงที่สุดคนทั้งประเทศก็ยังคงสงสัยกับการตายของดาราสาวและเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันเป็นการฆาตกรรมโดยเมื่อ3ปีที่แล้วนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์แถลงวิเคราะห์ข้อสงสัยในมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับคดีการพลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิตปริศนาของนางสาวนิดาหรือแตงโมดาราสาวชื่อดังว่าส่วนตัวอยากให้บุคคลทั้ง5คนที่อยู่บนเรือรวมกับดาราสาวออกมาพูดความจริงเพราะขณะนี้จากข้อมูลที่ทราบมีการโกหกขึ้นโดยจุดประสงค์เพื่อเบี่ยงเบนความผิดที่เกิดขึ้นเพราะหากมีการโกหกตั้งแต่ขั้นตอนแรกจะต้องโกหกไปทุกขั้นตอนหรือโกหกต่อไปเรื่อยๆซึ่งในคดีนี้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องมากกว่า1คนอาจทำให้การโกหกเป็นไปด้วยความลำบากจากข้อมูลทราบว่ากลุ่มคนที่อยู่บนเรือทั้ง5คนหลังเกิดเหตุมีการโทรประสานไปยังนักการเมืองคนหนึ่งที่มีอักษรย่อชอช้างเพื่อขอความช่วยเหลือรวมถึงคำแนะนำจนต่อมากลายเป็นการให้ทุกคนที่อยู่บนเรือให้การไปในทิศทางเดียวกันว่าดาราสาวออกไปทำธุระส่วนตัวที่ท้ายเรือก่อนเสียหลักพลัดตกน้ำเสียชีวิตซึ่งมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะผู้หญิงควรจะต้องอายกับการกระทำดังกล่าวบนเรือที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่และเรือล่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สามารถจอดเทียบท่าตามสถานที่ต่างๆได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้1ใน5คนที่อยู่บนเรือนั้นตนรู้จักเมื่อ10ปีก่อนขณะนั้นยังเปิดเต็นท์รถมือสองขายรถญี่ปุ่นอยู่ที่ย่านพัฒนาการก่อนต่อมาจะรู้จักกับคนในวงการเล่นรถหรูอักษรย่อผอพึ่งและมีการแนะนำกันคนรู้จักกับนักการเมืองอักษรย่อชอช้างคนนี้ที่มีลักษณะนิสัยชอบเล่นรถหรูขับรถหรูไปสภาบ่อยครั้ง ส่วนตัวมองว่าคดีนี้ประชาชนและสื่อมวลชนจะได้รับการแถลงข้อมูลคดีในอีก 1-2 วันต่อจากนี้ ซึ่งทิศทางที่คาดว่าจะมีการแถลงต่อสื่อมวลชนและประชาชน ก็คืออุบัติเหตุ ยืนยันว่าหากทั้ง 5 คนที่อยู่บนเรือ มีการให้ข้อมูลบางอย่างตรงไปตรงมาในคดีลักษณะแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องมีทนายความ อย่างเช่นคดีเสี่ยเบ้นก็จบลงด้วยดี ไม่ยืดเยื้อ เพียงแต่ตอนนี้เกิดการโกหกร่วมกันทำให้มีการเบี่ยงเบนประเด็นของการเกิดอุบัติเหตุเพื่อปกปิดความผิดบางอย่างยกตัวอย่างเช่น เรื่องขวดไวน์ที่มีการเจอเพียงขวดเดียว ยืนยันจากประสบการณ์ว่าขวดไวน์1ขวดสามารถรินได้มากที่สุด7แก้ว ซึ่งคนบนเรือมีอยู่6คน เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเพียงขวดเดียว ยืนยันจากประสบการณ์ว่าขวดไวน์1ขวดสามารถรินได้มากที่สุด7แก้ว ซึ่งประเด็นเรื่องเมาแล้วขับเรืออาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผู้กระทำผิดต้องการเบี่ยงเบนประเด็น นายชูวิทย์ยังมีการวาดวงล้อวัฏจักรของกลุ่มไฮโซ คือมีรถหรู เรือเร็วเหล้าไวน์ยานักการเมือง โดยนายชูวิทย์ระบุว่าทั้งหมดเกี่ยวข้องกับวัฏจักรนี้ อีกทั้งยังทราบว่าหนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยา ซึ่งตนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการที่มีการหายไป2วันก่อนจะเข้าพบตำรวจ ซึ่งการหายตัวไปลักษณะแบบนี้มองได้เพียงว่าเป็นการจงใจปกปิดการตรวจสอบบางอย่างหรือไม่ซึ่งส่วนนี้เชื่อว่าตำรวจต้องมีการตรวจสอบ แต่จะตรวจสอบเจอหรือไม่นั้นไม่สามารถตอบได้นายชูวิทย์ฝากถึงสื่อสังคมออนไลน์ว่าอย่าหยิบยกประเด็นที่อาจทำให้ผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียมาพูด เช่นเป็นเด็กเอ็น หรือประเด็นที่มีการล่องเรือเพื่อเตรียมพาไปพบผู้ใหญ่ที่มีการนอนรออยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ ซึ่งตนพูดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนจะมารอเด็กแบบนี้ เพราะเรื่องแบบนี้หากเกิดขึ้นจริงจะมีการทำกันเงียบๆและรวดเร็ว ไม่มีการรอเพราะอาจเสี่ยงต่อการถูกพบเห็นจากผู้อื่นรวมถึงเรื่องแบบนี้ทั้งสองฝ่ายต้องเกิดจากความสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับเพราะจะมีปัญหาตามหลังมาได้ ส่วนประเด็นที่มีการพูดถึงว่ามีนายตำรวจระดับพลตำรวจตรีออกมาขายข้อมูลให้กับผู้ก่อเหตุ ตนไม่เชื่อว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เนื่องจากเหตุการณ์ที่เป็นที่สนใจของประชาชนเช่นนี้ มีสื่อเกาะติด และนำเสนอเรื่องราวอยู่ทุกวัน ตำรวจไม่มีใครอยากเอาตัวเองมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ทุกคนต้องระวังตัวส่วนประเด็นที่แม่ของดาราสาวออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยา ตนมองว่าเป็นสิทธิ์ที่คุณแม่สามารถทำได้ ส่วนจะมีใครเป็นคนอธิบายหรือแนะนำคุณแม่หรือไม่ ตอบได้เพียงว่าเป็นตนก็จะแนะนำแบบนี้ เพราะเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ตามกฎหมาย และที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการออกมาพูดในช่วงนี้ มองว่าเพราะเป็นข่าวที่มีกระแสสังคมให้ความสนใจ หากทิ้งไว้และมาพูดไว้ทีหลัง อาจไปรับความสนใจจากสื่อหรือประชาชน และสุดท้ายเรื่องก็จะเงียบลงไม่มีใครสนใจ ทั้งนี้หากกลุ่มคนในเรือมาปรึกษาตั้งแต่แรกก็จะให้คำแนะนำเพียงว่าพูดความจริงทั้งหมดโดยไม่ปกปิดหรือเบี่ยงประเด็นไปประเด็นอื่น เพราะคดีแบบนี้จบลงได้โดยดีไม่จำเป็นต้องมีการปรึกษาทนาย เพราะการปรึกษาทนายอาจมาจากสาเหตุของการต้องการปกปิดและต่อสู้คดี ซึ่งเมื่อต่อสู้คดีตนอยากบอกว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานยอมรับสารภาพติดพอประมาณยืนยันว่าตนเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ได้ต้องการอยากดังเพราะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นดาวฤกษ์ไม่ใช่ดาวเคราะห์มีแสงอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องปั้นน้ำเป็นตัวแบบที่หลายๆคนกำลังทำอยู่ตอนนี้ขอสื่ออย่าตกเป็นเครื่องมือของบุคคลที่จงใจปล่อยข่าวลือต่างๆเพื่อเบี่ยงประเด็นหรือใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการโยงไปหาบุคคลอื่นเพื่อทำลายชื่อเสียงนอกจากนี้นายชูวิทย์ยังเคยออกมาโพสต์ Facebook ด้วยว่าแทงหวยไม่ถูกแต่เรื่องแตงโมถูก 100% ตามที่ผมแถลงข่าวไว้ 1 จะมีคนกลับคำให้การเลือกจะโกหกแล้วก็ต้องโกหกให้ตลอดแต่ถ้าโกหกได้ไม่สุดก็ต้องกลับคำให้การเพราะมี5คนจะโกหกเหมือนกันได้อย่างไรขนาดพี่น้องท้องเดียวกันคลานตามกันมา3คนแท้ๆยังทะเลาะกันนับประสาอะไรกับคนต่างพ่อต่างแม่ต่างคนต่างมาส่วนจะถือว่าเป็นการแจ้งความอันเป็นเท็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าหากเป็นผู้ต้องหาที่มีการตั้งข้อหาแล้วจะกลับคำให้การอย่างไรก็ได้ถือว่าเป็นสิทธิ์ในการต่อสู้คดีแต่หากมีสถานะเป็นพยานหากโกหกก็ถือว่าแจ้งความอันเป็นเท็จอย่างที่ผมว่าไว้ 2 รถหรูเรือเร็วจิบไวน์แพงอัพยาปาร์ตี้นี่คือวงจรของไฮโซทั่วโลกไม่มีพ้นเรื่องพวกนี้ทั้งดื่มทั้งดูดทั้งดมครบเครื่อง1ใน5ยังตาลอยแถลงข่าวอยู่เลยที่หลบไป2วันไม่ใช่อะไรรอให้มันจางก่อนหรือว่าจะไปเติมอีกหน่อยดีมันเครียดนะนี่ผมก็ว่าไว้อีก 3 connection พอเกิดเรื่องก็ติดต่อหาผู้ใหญ่นักการเมืองแก๊งรถหรูชื่อย่อชอช้างและกอไก่และพอพึ่งแต่พวกนี้แจวเรือหนีหมดจากแรกๆไวเป็นลังเลยเหลือแค่ขวดเดียวจากขวดเดียวเลยเหลือแค่คนละแก้วโทพวกไฮโซแก้วเดียวพอที่ไหน 4 คนตายแก้ตัวไม่ได้เวลามีคดีไม่มีอะไรจะสุดระยำตำบอนเท่ากับการโทษคนตายเพราะคนตายแล้วลุกขึ้นมาแก้ตัวไม่ได้ดังนั้นจึงตัดจบที่ว่าคนตายพลาดเองไปฉี่ที่ท้ายเรือทางที่ล่องสปีดโบ๊ทอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาหาใช่ท้องทะเลอ่าวไทยริมแม่น้ำวัดก็มีห้องน้ำร้านอาหารก็มีห้องน้ำโรงแรมก็มีห้องน้ำใครจะบ้าไปนั่งฉี่โชว์กลางแม่น้ำนี่ผมก็บอกไว้แล้วคำแนะนำสุภาษิตประจำใจชูวิทย์สู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณความจริงคือสิ่งไม่ตายคืนยังฝืนโกหกต่อไปอาจต้องไปเรือนจำพิเศษถิ่นเก่าของผมอย่างที่ผมว่าเอาไว้ทุกประการชะนี้
ขยายความชอช้างนิดได้ไหมคะว่าเป็นใครทนายตำรวจหรือว่าเป็นใครที่ให้
นักการเมืองครับ วงจรของนายปอเนี่ยอย่างที่ผมโยงเมื่อกี้เนี่ย ผมถามคุณว่าไอ้รถหรูเนี่ย ชาวบ้านมีปัญญาซื้อผมยังไม่มีปัญญาซื้อเลย ผมยังขี่ แคมรี่อยู่เลย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาซื้อเนี่ย เกินครึ่ง ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เกินครึ่งนั่นแหละเป็นนักการเมือง นายคนนี้มันใกล้ชิด พัฒนาตัวเองมาใกล้ชิดนักการเมือง แล้วก็ไปสู่วงจรรถหรูก็จากเดิมเนี่ยที่ขายรถกระจอกกระจอกอยู่แถวพัฒนาการ ก็มาอยู่มาขายรถหรู อยู่พระรามเก้ายกระดับรู้จักนักการเมืองขายรถหรูให้นักการเมืองขายไปขายมาใกล้ชิดไปอยู่ในแก๊งนักการเมือง ตำรวจเดี๋ยวก็รู้แต่ว่า จะพูดหรือเปล่า เพราะว่า แนะนำกันไปแนะนำมา กลายเป็นว่า ไปตกเอาตรงที่ปัสสาวะท้ายเรือ ผมถึงครับ
สาเหตุของการที่ต้องแนะนำอย่างนั้นเพราะอะไรครับพี่จริงๆแล้วคือแค่ปกปิดใช่ไหม
ก็คุณเข้าใจไหม ความเครียดของคน เวลาคิดก็น้อยวันสองวันนะ แล้วก็ไปเตรียมกันให้ได้อย่างนี้นะแล้วก็โบยคนตายนะแล้วก็ยังไม่ใช่เป็นความผิดใครทั้งที่จริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละคดีประมาทคุณรับได้เลย ผมผิดจริงครับผมขับอย่างนี้เพราะถ้าข้อเท็จจริงคุณพูดอย่างเงี้ย มันชัดเจนคนหนึ่งผมขับรถขับเรือไม่เป็นครับคนหนึ่งผมก็นั่งกินไวน์อยู่ครับอีกคนหนึ่งเขาไม่ระวังตัวครับพอกระแทกหน่อยเขาก็ ขม้ำหัวหงายหลังตกลงไปผมกว่าจะวนกลับมา ก็หายไปแล้วเพราะมืด จากประสบการณ์ของผมเนี่ยก่อนที่จะไปล่องเรือกันนะหนูนะก็เราไปกินข้าวกันก่อนหากับข้าวร้านอาหารอร่อยๆนะ คนหนึ่งก็อยากจะอวดรวย ใช่ไหมเพราะว่าการอวดรวยเนี่ยมันต่อผลขยาย connection นะอวดรวย ทำให้ได้รู้จักชอช้างทำให้รู้จัก ผอผึ้ง นะที่เป็นนักการเมืองอยู่ในวงการเมืองมีอยู่รถหรูในรถหรูต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราไปรู้จักกับคนที่ร่ำเขารวย เมื่อมีความรวยเมื่อมีอยู่ในวงจรนี้ก็ต้องไปหาใครล่ะมีใครมาประกบอย่างที่ผมบอกใช่ไหมคงมีผู้หญิงสวย กินข้าว เมื่อกินข้าวกันเสร็จสรรพก็ผมมีเรือ ลำนี้เพิ่งออกมานะเอาไว้ล่องเจ้าพระยาโดยเฉพาะดูเวลาค่ำคืน คนก็อยากจะถ่ายรูปลงอินสตาแกรมอยากจะถ่ายรูปนู่นรูปนี่ใช่ไหมไปชมบรรยากาศ เมื่อไปชมบรรยากาศลงไปก็ ขับไปก็มีคนอยากจะอ่ะ โอ้โห ไม่เคยขับเรือมาเลยทั้งชีวิต มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ เอาลองขับดูสิ เรือมันก็เหมือนกับรถนี่แหละ เร่งไปนี่นิดเดียวมันก็ไป แต่ก็เหมือนกับเราแหละ นะ รถไม่เคยขับเรือไม่เคยขับมันก็อาจจะสะดุด นะทำให้คนบนเรือนั่นน่ะก็อาจจะมีการพลัดหกเขมรตีลังกาหรือว่าล้มเพราะว่าไปเจอคลื่นซัดคุณอย่าลืมนะครับมีเหมือนกันนะครับคุณอย่าไปคิดว่าเจ้าพระยาไม่มีคลื่นนะครับเรือใหญ่ๆมาเพราะว่าการวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยามันใหญ่และกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดคุณวิ่งริมตลิ่งไม่ได้เพราะวิ่งริมตลิ่ง คลื่นก็จะซัดไปหาบ้านคนที่อยู่ด้านข้างนะครับเสร็จแล้วก็ไงก็คุณไปชมไปร้องเพลงไปกินไวน์นะได้เวลากันพอสมควรก็จะวนรถ จะวนเรือกลับมาที่รถก็หมดเวลาพอดี3 ชั่วโมง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างนั้น ด้วยความที่เครียดด้วยความจากประสบการณ์ก็โทรหา พอโทรหามึงก็ทำอย่างนี้สิโง่ไปได้มึงก็ต้องไปทำอย่างนี้มึงก็อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่ก็มาเตรียมเลยครับให้พูดเป็นแนวทางเดียวกันนะในแนวทางเดียวกันอย่าบิดพลิ้วอย่าไปมั่วไปงั้นนะเราจะได้หลุดกันหมดก็ยกเป็นว่าเขาไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วเขาก็ตกไป คือมันทำถึงอย่างนี้มันโง่ถึงขนาดนี้เลย ทั้งที่เรื่องนี้คุณพูดไป ถ้าคุณฟังแล้วคุณเชื่อนะผมว่าคุณปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
จะบอกว่าคดีที่เกิดขึ้นมันไม่มีอะไรมากกว่าประมาทแต่ว่าอาจมีการนำ ผู้มีอิทธิพลหรือคนมีศีลเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ตัวเองคนทำนี่หนีความผิดใช่ไหมครับ
คือคนทำอ่ะมันไม่ใช่หนีความผิดมันเบี่ยงความผิด ผมไม่เรียกว่าหนีความผิดเพราะความผิดมันก็มีอยู่แล้วลามคาคนนี้ใช่ไหมแต่เบี่ยงความผิด ทั้งที่ไม่มีเรื่องอะไรที่มันมากกว่านี้ เบี่ยงความผิดว่าไปโทษคนตายว่าไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกไป นี่คือประเด็น แต่ถามผมว่าเอาใบเสร็จมาเลยผมไม่มีหรอกครับผมไม่มีกล้องไม่มีไปหลักฐานใหม่ผมไม่มีแต่จากการวิเคราะห์ของผม เป็นวิญญูชนจากประสบการณ์ของผมพูดออกไปให้คุณฟัง คุณจะเชื่อ และมีเหตุผลในการฟังผมมากกว่าไหม ยกตัวอย่างเรื่องปัสสาวะ ถูกไหมไปนั่งฉี่กับคนแปลกหน้าท้ายเรือซึ่งไม่จำเป็นต้องไปตั้งแสดงเลยครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเอาเป็นว่าไม่ต้องทำท่านั้นก็ได้ไอ้ท่าพิสดารกายกรรมเนี่ย จับขาเนี่ยเอาแค่คนปกติผู้หญิงปกติตัวคุณคุณก็ไม่กล้า ถูกไหมอ๋อคุณไม่ต้องเป็นดาราหรอกคุณไปนั่งทำท่าอย่างนั้นกับผู้ชายแปลกหน้าบนเรือเล็กๆอย่างนั้นนะผมถามว่าคุณกล้าทำไหมและ ข้างทางนี่เต็มไปด้วยเรือเต็มไปด้วยโรงแรมเต็มไปด้วยบ้านร้านอาหารคนตก ปลาอีกก็มีแล้วเวลาก็ไม่ใช่เวลาดึกดื่นเวลา 3-4 ทุ่ม ปกติก็ไม่มีใครทำแล้วก็ไม่ใช่ที่ที่มันอยู่ไกลกลางทะเลหรือไม่ใช่ที่ที่คุณอยู่ปลายน้ำไม่มีใครเลยมันเต็มไปด้วยคน เต็มไปด้วยอาจจะมีใครต้องระวังของธรรมดา ผู้หญิงธรรมดายังไม่ทำเลย และข้อที่สองที่ผมบอกว่าคุณไปบอกว่ามีผู้ใหญ่รออันนั้นยิ่งไปกันใหญ่มันเป็นไปไม่ได้
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว